สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งครับกับโปรเจกต์สิบอันดับ waifu ประจำเผ่านี่ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับสิบเดือนกว่าๆที่ไม่ได้ทำคลิป waifu สิบอันดับแล้วก็คิดถึงครับ อี พี แรกเรานี่ก็เป็น monster เผ่านักรบนะครับรอบนี้เราจะมาสำรวจความเบิ่มๆคือลือของ monster เผ่าจอมเวทกันนะครับสิบอันดับต่อไปนี้เป็นความชอบส่วนตัวของข้าพเจ้าพวกท่านชอบใบไหนมาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะสิบอันดับ waifu เผ่าจอมเวทจัดมาดิแบบเบิ่มๆนะคือลือนะ อันดับที่สิบ ส่งประกวดจากทีม deck ที่มีผลงานดีมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กับแม่นางหัวเขียวประจำ deck ชัดดาวเอลชัดดาววินดาชนิดการ์ด monster fusion ธาตุมืดเวลห้าพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญด้วยวิธีการฟิวชั่นเท่านั้นวัตถุดิบที่ใช้นี่ก็ใช้เป็น monster ชาโดกับ monster ธาตุมืดหนึ่งตัวนะครับมีสามเอฟเฟกต์ครับ หนึ่ง ไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ สอง ผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถอัญเชิญพิเศษ monster ได้ turn ละครั้งและ สาม ถ้าการ์ดใบนี้ตกลงสุสานไปเลือกการ์ดเวทหรือกับดักติดชื่อ Shadow หนึ่งใบจากสุสานหยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมือคะแนนความ waifu ล็อกสเปซเต็มสิบอันดับที่เก้า waifu จากทีมชาร์เมอร์อันที่จริงอยากใส่เข้ามาใน list ทุกใบในทีมเลยนะครับนอกจากไอ้มืดแต่ก็กลัวทีมอื่นไม่ได้ติดอันดับด้วยเลยคัดตัวแทนมานะฮะกับน้องน้ำเอเรีย The Water Charmer Gentle Charmer น้ำแห่งความอ่อนโยนเอเรียชนิดการ์ด monster link ธาตุน้ำลิงสองพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกันไม่มีเพราะว่าเป็นมอนลิงนะจ๊ะเงื่อนไขการเรียกน้องน้ำก็เรียกได้โดยการทำ link monster สองใบครับแต่หนึ่งในนั้นต้องมี monster ธาตุน้ำหนึ่งตัวมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับ หนึ่ง เราสามารถเลือก special มอนธาตุน้ำในสุสานอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวที่โซนลิงก์การ์ดนี้ชี้ไปหาอยู่ สอง ถ้าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญออกมาด้วยวิธีลิงก์ถูกทำลายจาก battle หรือจากเอฟเฟกต์ในขณะที่อยู่ในโซน monster เราจะได้ search การ์ดธาตุน้ำหนึ่งใบจาก deck ที่มีพลังป้องกันเท่ากับหรือน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย point ระดับความ waifu รอดูเวอร์ชั่นเมะอยู่นะครับเต็มสิบอันดับที่แปด waifu หน้าใหม่ที่มีออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า จาก archetype นางไม้รอโหวตได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากดู deck นี้ใน list เรื่อยเปื่อยเรากำลังวิจัย deck นี้อยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงกับนางไม้หลากธาตุโดริอาโดชนิดการ์ด monster พิธีกรรมธาตุแสงเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันสี่ร้อย เงื่อนไขการอัญเชิญก็เรียกได้โดยการทำพิธีกรรมด้วยโดริอาโด Blessing มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครอยากเหมือน การ์ดใบนี้จะถือว่าเป็นธาตุลม น้ำ ไฟ และดิน ในขณะที่หงายหน้าใน field ระดับความ waifu เอฟเฟกต์มีประโยชน์ดีนะครับ เต็ม สิบ อันดับที่ เจ็ด รอบนี้การ์ดจาก Original Manga Duel Monster ครับ ใช้โดยพระเอกของเรามุตโตยุกิ Silent Magician ใบที่เราคัดมานี่ก็เป็นเวอร์ชั่นเกือบจะใหม่นะครับ ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุแสงเวลสี่ พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ใบนี้ไม่สามารถ normal หรือเซตได้ เงื่อนไขการอัญเชิญก็คือสังเวย monster เผ่าจอมเวทหนึ่งใบใน field เพื่อที่จะ special การ์ดใบนี้ออกมา เอฟเฟกต์มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง การ์ดใบนี้พลังโจมตีคูณ ห้าร้อย ต่อจำนวนการ์ดในมือ สอง turn ละครั้ง สามารถ negate การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดเวทและทำลายได้ และ สาม เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์หรือ Battle เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดที่ติดชื่อ Silent Magician แบบพิเศษได้จาก deck โดยไม่ต้องสนเงื่อนไขการอัญเชิญ คะแนนความ waifu เบิ่มเบิ่มนะคือลือหน้าเต็มสิบ อันดับที่ หก waifu หัวชมพูจาก deck คัมภีร์มนตรา Spellbook น้องจูนอน หรือ High Priestess of Prophecy ในฝั่งของ ที ซี จี ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุแสงเวล เจ็ด พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้โดยการโชว์การ์ดเวทคัมภีร์มนตรา สาม ใบในมือ ส่วนเอฟเฟกต์หลักก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายกันเลยทีเดียวนะฮะ turn ละหนึ่งครั้ง เราสามารถรีมูฟการ์ดเวทที่ติดชื่อคัมภีร์มนตราหนึ่งใบ หลังจากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบใน field ทำลายการ์ดนั้น คะแนนความ waifu หัวชมพูเต็มสิบ อันดับที่ ห้า ช่วงนี้เจอเจ๊บ่อยเหลือเกิน S Monster ประจำ deck ทีมที่ออกมาแค่เซตสองเซตก็สัมผัสได้แล้วว่าอนาคตไกลจัดๆเดียเบลสตาร์ The Black Witch โคตร waifu โคตรโหด โคตรอันตราย ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุมืดเวล เจ็ด พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน น้อง Black Witch นั้นมาพร้อมกับวิธีการอัญเชิญแบบพิเศษที่แสนจะง่ายง่ายโดยการส่งการ์ดหนึ่งใบจาก field หรือในมือลงสุสานไป แล้วเอฟเฟกต์ที่เหลือก็คือ หนึ่ง turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษ เราสามารถเซตการ์ดเวทหรือกับดักหนึ่งใบที่ติดชื่อคำว่า Sinful Spoil โดยตรงจาก deck ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองครับ ใน turn ของอีกฝ่ายถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งจาก field หรือมือลงสุสานไป เราสามารถส่งการ์ดหนึ่งใบใน field หรือในมือลงสุสานเพื่อที่จะชุบการ์ดใบนี้ออกมาจากสุสานได้ คะแนนความ waifu meta ไฟโคตรน่ารำคาญเต็มสิบ อันดับที่สี่ ท่านประธานไคบะถูกใจสิ่งนี้ การ์ดจาก deck ที่คุณก็รู้คือ deck อะไร ตัวแทน waifu จาก deck Blue Eye Maiden with Eyes of Blue ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุแสงเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันเป็นศูนย์เอฟเฟกก็มีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง เมื่อเอฟเฟกถูกสั่งใช้งานเล็งเป้ามาที่การ์ดใบนี้ เราสามารถ special Blue Eye White Dragon จาก deck หรือมือหรือสุสานออกมาได้ แล้วก็เอฟเฟกถัดไปครับ เมื่อการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าตี เราสามารถยกเลิกการโจมตีและเปลี่ยน Battle Position การ์ดใบนี้ หลังจากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ Blue Eye White Dragon จาก deck มือหรือสุสานได้ คะแนนความ waifu ตาฟ้าเต็ม สิบ อันดับที่ สาม ใบนี้เป็นของเสริม Black Magician กับ Blue Eye ครับ ที่ออกมาใหม่ได้ไม่นานนี้เองในปี สองพันยี่สิบสอง กับทีม Chronicle กับน้อง Chronicle Sorceress ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุมืดเวล สี่ พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอฟเฟกก็คือเราสามารถใช้เอฟเฟกอย่างใดอย่างหนึ่งตามธาตุของมอนที่มีอยู่ในสุสาน ถ้ามีธาตุแสงโม่ Blue Eye หรือการ์ดที่ติด text Blue Eye จาก deck ได้ ถ้าเกิดว่ามีธาตุมืด เราจะได้โม่ Black Magician หรือการ์ดที่ติด text Black Magician ได้ ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ จะเอาไปเล่นเป็นธีมใหม่ก็ไม่ได้ จะเอาไปเสริมทัพเก่าก็แลดูไม่คุ้มเท่าไหร่ คะแนนความ waifu ไปทะเลาะอะไรกับคนเขียนเอฟเฟกต์มาหรือเปล่าเต็มสิบ อันดับที่ สอง พูดถึง waifu เผ่าจอมเวทไม่รู้จักไม่ได้ครับกับ Black Magician Girl เอ เค เอ จอมเวทมนต์ดำกาลู ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุมืดเวล หก พลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย point มาพร้อมกับสุดยอดเอฟเฟกต์ที่โคตรจะมีประโยชน์เลยก็คือ เพิ่มพลังโจมตี สามร้อย ต่อจำนวน Black Magician หรือ Black Magician of Black Chaos ในสุสานเรา ถึงเราจะบ่นว่าใบนี้เอฟเฟกต์กากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังเต็มใจใส่เข้าไปใน deck Black Magician เหมือนเดิมนะ เพราะว่าของมันต้องมี คะแนนความ waifu
บัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
เต็มสิบ อันดับที่หนึ่ง The Best Waifu ที่ไอคนทำคลิปมันชอบที่สุดประจำเผ่าจอมเวทขอมอบให้กับน้องเฟอร์เดลิสเวอร์ชั่นหลังจากออกจาก Dogmatika The Iris Sword Soul ในช่วงที่เข้าหมู่บ้านปรมาจารย์ดาบวิญญาณน้องเฟลอของเราก็ได้อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นครับ จากลุคอัศวินเกาะเหล็กที่เห็นใน art ครั้งแรกเราไม่ค่อยจะแคร์อะไรเท่าไหร่ในตอนนั้น แต่ครั้งนี้น้องกลับมาในลุคของอาหมวยทรงสะบึมหุ่นเบิ่มเบิ่มคือลือทำให้ผมนึกถึงสุภาษิตคำไทยโบราณที่กล่าวไว้ว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะถอดเกาะ ชนิดการ์ด Monster Effect ธาตุแสงเวล แปด พลังโจมตีป้องกัน สองพันห้าร้อย point เอฟเฟกก็คือในช่วงของ main phase ถ้า monster โดน negate effect อยู่ในสนาม Quick Effect เราสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาได้ และเอฟเฟกในสนามครับ เมื่ออีกฝ่ายอัญเชิญออกมาแบบพิเศษ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าเขา special ออกมาจากมือ เราจะได้ special การ์ดหนึ่งใบจากมือ ถ้าเกิดว่าลงมาจาก deck เราจะได้จั่วสองใบ ถ้าเกิดว่าลงมาจาก Extra Deck เราจะสามารถทำลายการ์ดหนึ่งในนั้นที่เขาเพิ่ง special ออกมา คะแนนความ waifu อาร์ ไอ พี เต็มสิบจบกันไปแล้วครับกับโปรเจกต์สิบอันดับไวฟุ อี พี ที่สองของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไวฟุเผ่าจอมเวทของพวกท่านมีใครบ้างก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมพยโอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุครับสาธุ
บัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ บัมบัมมันน่ะบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ